สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ
ครับ
จะพามาดูรถเกี่ยวอีกรอบหนึ่งครับ ว้าเทอร์โบก็ไต่แล้วครับเทอร์โบไต่เรียบร้อยแล้วครับ เจ๋วเลยครับ ต่อเลสก็ตามใหม่ครับต่อเลสตามใหม่ เติมเรียบร้อยครับเติมติดเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นต้อหม้อกรองครับต้อหม้อกรอง ต่อตายเรียบร้อยแล้วครับ ต่อตายเรียบร้อยแล้ว เทอร์โบก็รัดเรียบร้อยครับ เห็นรัดอันนี้เรียบร้อยครับรัด เจ๋วเลยครับ นี่เตาเลดมีเยอะครับเตาเลด
สวัสดีครับผมคิวแสนดีครับ
ตามอะไรครับ
ทำท่อกรองอากาศ
ต่อของอากาศ
เทอร์โบ
เทอร์โบ
ท่อเดินท่อเดินท่อ
เดินต่อครับอันนี้
ครับผม
โอ้ไก่ร้องเดี๋ยวเอาอบกินนั่นนี่แหละ
กินด้วยฮะไก่อบคนกิน
พอดีเลย
โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
เก๋แล้ว
ทำยากตามรถตามเครื่อง
พอดีเลย
ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่มันสั้นทำได้ขนาดนี้ก็ดี จะได้ต่อละ ต่อขึ้น ขนาดนี้
หาแบบตั้งนานครับไปไต่ได้ครับ นี่ไต่
เศษมาใส่ครับ เศษขนาดนี้ได้ไหม ที่ไรครับ
นี่เป็นต้อเลดครับ
ประมาณกี่เซนครับ นี่ต่อใส่ท่อต่อเลยไม่ดีเหรอ เนาะใส่ท่อต่อดีกว่า
ไต่เลยต่อ
โอเคถอดออกได้
น่าจะได้นะ
โอเคครับเอานี้ออกไป
พอดีเลย
เส้น ตัวนี้ได้ไหม โอเคไหม
โอเคแล้ว
ยาวไปไหม
ไม่ยาวแล้ว
ดูก่อน
ต้องวัดดูก่อน
9 เซน 4 เซนครึ่ง 4 เซนครึ่งก็ต้องตัดออก
ตัดออกนิดหนึ่ง
เอาละใส่ตัวนี้ก่อนนะ ไปต่อกัน มันไปเจาะตรงไหนวะ แนวเจาะก่อนเจาะใส่ท่อ ใส่ลมเข้าเครื่อง เข้าถัง
นี่ท่อในครับ
ข้างในเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับใส่ท่อข้างในเรียบร้อยแล้ว
ก็เข้าเครื่องอากาศเข้าเครื่อง
อากาศเข้าเครื่องครับ
เทอร์โบ
เทอร์โบเดียวครับแม่เทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่
คันนี้ เทอร์โบคู่ป่ะ
เทอร์โบคู่ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ใส่ป่ะ อันนี้ใส่เทอร์โบเดียวก่อน เทอร์โบก็ ใหม่กิ๊กเลยครับ ใหม่กิ๊กเลย
โมเฟส
ใส่น็อตเรียบร้อยครับ นี่เป็นสายน้ำมันครับสายน้ำมันใส่เรียบร้อยแล้วครับ
อยู่ไหนวะ ไหน ในแว่นนะ ร้อนเลย
ไม่ติดอีก ติดแล้ว
ว้าถูกรู้อีก ร้อนไหม
อ่ะลองไต่ดูไต่ได้ไหม
จุบน้ำก่อน
จุบน้ำก่อน จุบน้ำก่อนครับ ค่อยเอามาไต่เรียบร้อยครับ แถว แถวเทโบก็ไต่เรียบร้อยครับ ลองไต่ท่อ อากาศก่อน
ใช้ได้ไหม เข้าไปในมันจะได้ไหม มันจะได้ไหมช่างคิว ได้แล้ว ใส่ให้ก่อน
พอดีเลย
ตัวบนดีไหมจะไม่พอดีแล้วครับจะน้ำไง
<laughs> ตัวบนไต่ไม่ได้ไต่ได้แต่ข้างล่าง
นะ ได้ เอากัน ตัดกัน
เป็นลอกครับลอก ยกได้10 ตันครับ ลอกนี้ยกได้10 ตัน 10 ตัน 8
ต้องขึ้นอีก ไม่ได้ อะไรรองกัน เดี๋ยว นู่น ได้แล้ว โอเค สามารถเสร็จเลยทีนี้ติดเครื่องได้เลย
ติดเครื่องได้เลยวะ ไต่ต่อแต่ก็ติดเครื่องได้เลย
ยัง
ยังวะ
เสร็จเฉย
เล่นเตย
ต้องเชื่อมก่อน
อ๋อเติมก่อน
เรียบร้อย
ต้องเติมก่อนครับได้ เจ้าเลยครับ ไต่ control ก็ยังไม่ไต่ครับไต่ control ไต่ control เป็นอันใหม่ครับเพิ่งซื้อมาใหม่ครับไต่ control ไต่คันเร่งก็ไต่แล้วครับคันเร่งเครื่องก็ไต่แล้วไต่คันเร่ง เหลือแต่ไต่ control ครับยังไม่ไต่ อันนี้ตำ ระบบเครื่องให้เสร็จก่อนครับ ไต่ต่อเครื่องก่อน อีก3 วันก็เดินได้ครับคันนี้3 วัน4 วันก็เดินได้แล้ว ต่อเทอร์โบก็ไต่ทั้งวันครับ อันนี้หาแบบได้แล้วครับไต่ได้แล้ว
นี่ นี่มันจะขี้เรไหมเนาะ ขี้เรไหมช่าง
สวยแล้ว
สวยเหรอ
ไม่กิเลหรอก พอดีเลย
ไม่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยตรงไหน
มันไม่อยู่บนนี้ ไม่เป็นไรเนาะ
ไปได้แล้ว
เรียกว่าจะเดินนี้
แต่ดูก่อน
อย่างนี้ขึ้นไปตรงนั้น จริงๆเราจะเดินแบบนี้แล้วขึ้นไปบนเลย มันตัดก่อนนะ เอาแค่นี้แหละ ทำตัดงบ
กำงบบ่ ตำกำงบครับ งบน้อยตำน้อยๆครับตำได้นิดเดียว งบเยอะๆก็ตำได้เยอะครับ ตำทั้งคันเลยได้ แจ่มๆเลย อันนี้งบน้อยตำได้นิดเดียวไม่เยอะ อ้าวลูกเกี่ยวหายไปไหน
ฮะ
เกี่ยว
เดี๋ยวขายแล้ว
ขายไปแล้วเหรอ บัตรจี๊บแล้วลูกเกี่ยว การตั้งหน้าหายไปแล้วการตั้งหน้า
ไปแล้ว
ลูกค้าเหลือตำอะไรมั่ง
ลูกค้าก็เหลือสายพานอย่างเดียว
สายพาน
สมาเล่
อเล่
สเตอร์
กระเตอ
แค่นั้นล่ะแล้วก็ฝาบังโคลน
ฝาบางโคน
ก็จบ
จบเลย ระบบตู้ก็ตามเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เจ๋วเลยครับ อ่ะก็ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคิวแสนดีด้วยครับ
ครับ